สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำชมแหล่งเรียนรู้บ้านของพ่อ ซึ่งในบ้านของพ่อของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบรรพตพิสัย มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 9 ฐาน ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะขอนำชมเกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ วัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์การแต่งกายไทยทรงดำ กศน.อำเภอบรรพตพิสัยได้เลือกกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ กลุ่มราวซ่ง ของตำบลตาสัง เป็นฐานการเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์การแต่งกายไทยทรงดำ เนื่องจากตำบลตาสัง เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมดงแม่นางเมือง และมีการแสดงสืบทอดเอกลักษณ์ในการแต่งกายไทยทรงดำที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวที่เน้นเรื่องของความประหยัดในการแต่งกาย และบ่งบอกลักษณะการแต่งกาย และความหมายได้อย่างชัดเจน สมควรที่ชนรุ่นหลังต้องเกิดการเรียนรู้วัฒนธรรมอันดีงาม เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ ที่สวมใส่ในชีวิตประจำวัน ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ประกอบการแสดงและการเผยแพร่งานด้านวัฒนธรรม และในลำดับต่อไปดิฉันจะขอแนะนำเรื่องเครื่องแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำที่สวมใส่ในชีวิตประจำวัน และประกอบพิธีกรรมต่างๆ โดยการให้ความรู้จากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำค่ะ
ท่านใส่เสื้อไทยสระไอทอทหารนะคะไม่มียอยักษ์เป็นลักษณะเสื้อคอตั้งแขนยาวนะคะตกแต่งด้วยกระดุมเงินนะคะกระดุมเงินของชายเริ่มต้นที่11เมตรอาจจะเป็น15
ค่ะ
17หรือ21แล้วแต่นะคะว่า
ค่ะ
คนใส่เนี่ยจะมีกำลังทรัพย์ซื้อกระดุมมาตกแต่งตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะ
นะคะและรัดด้วยฟักแอลนะคะเป็นภาษาเฉพาะของเราก็คือสายคาดเอว
ฟักแอล ค่ะ
สำหรับพกพาของใช้ส่วนตัวเนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าได้ด้วย
อ๋อ
นะคะชุดนี้สำหรับออกงานสังคมหรือไปทำกิจธุระสำคัญสำคัญก็ชุดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ท่านต่อไปนะคะคุณป้าสาวขอเรียนเชิญนะคะคุณป้าสาวเราเรียกชุดนี้ว่าเสื่อกล่อม
เสื้อกล่อม
เป็นคำเฉพาะของไทยทรงดำเสื้อคอตั้งเช่นกันแขนยาวตกแต่งด้วยกระดุมเงินนะคะกระดุมเงินของหญิงจะติดไม่เกิน11เมตรนะคะเพราะว่าตัวเสื้อจะสั้นกว่า
ค่ะ อืม
นะคะผ้าเปียวผ้าเปียวนี่ก็คือเป็นงานประดิษฐ์จากฝีมือของหญิงไทยทรงดำเป็น
ก็คือแต่ละคนจะปักกันเอง
ใช่ปักด้วยงาน
ค่ะ
handmade งานมือนะคะเป็นงานฝีมือจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
และอันนี้คือกระเป๋าหรือไทยทรงดำมาเรียกว่ากระเล็บ
กระเล็บ
ค่ะกระเล็บเป็นงาน
แต่คือกระเป๋าถือ
ใช่เป็นงานจักสานด้วยไม้ไผ่ที่แฟนหนุ่มหรือสามีทำไว้ให้ แฟนหรือว่าภรรยาไว้ใช้สามารถพกพาของใช้ส่วนตัวได้
อ๋ออันนี้เป็นของแบบโรแมนติกนิดนึงคือต้องเป็นสามีทำไว้ให้
<laughs> ส่วนมากเพราะว่างานจักสานเป็นงานของผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ค่ะและนุ่งผ้าสิ้นลายแตงโมนะคะทรงหน้าวัวเป็นรูปแบบแล้วก็เป็นรูปลักษณ์เฉพาะของเราก็คือตรงนี้เรียกว่าหน้าวัวอันนี้ก็คือลายแตงโมเป็นลวดลาย
ก็คือข้างหน้าจะสั้นหลังยาว
ใช่
และลายแตงโมก็คือมันเป็นลายทางริ้ว่ๆ
ริ้ว ใช ใช่เป็นรูปลักษณ์แล้วก็รูปแบบที่เป็นของเราโดยตรง
ค่ะ อืม
ท่านต่อไปนะคะคุณน้าดวนขอเรียนเชิญนะคะ ชุดนี้เราเรียกว่าชุดห้างนมหรือห้างผ้าเปียวผ้าเปียวที่เมื่อสักครู่ที่อยู่ที่ไหล่คุณยายนะคะก็สามารถเอามาใช้ห้างนมหรือว่าห้างผ้าเปียวชุดนี้เหมาะสำหรับใส่อยู่กับบ้านคือสภาพอากาศบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อน
ค่ะ อืม
เวลาเราจะใส่เสื้อแขนยาวใส่อยู่บ้านตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะชุดนี้คือใส่อยู่บ้านอยู่แบบสบายตัวสบายตัว
อืม
สองท่านนี้นะคะ เราเรียกทั้งสองท่านนี้คือเสือฮียิงเสือฮีจายก็คือเป็นคำเฉพาะของเราเหมือนกันฮีก็คือยาวเสื้อยาวของหญิงและเสื้อยาวของชายเป็นชุดสำหรับเจ้าสาวและเจ้าบ่าว
อ๋อนี่คือชุดแต่งงาน
ใช่ชุดในงานมงคลสมรสนะคะเห็นไหมคะในงานมงคลสมรสเราต้องใส่ชุดดำแต่ว่าดำของเรา
ค่ะ
ในชุดมงคลนี้ก็คือจะมีลวดลายอยู่นะคะจะมีลวดลายอยู่ช่วงหน้าอก ของผู้ชายก็ช่วงลำคอแล้วก็ช่วง
คือจะมีความหรูหราเป็นพิเศษนะคะ
ใช่มีลวดลายเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือชุดของหญิงและชายนะคะแต่ชุดนี้นอกจากเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะคนที่เป็นเขยและสะใภ้ทุกคนต้องมีไว้สวมใส่นะคะ
อืม
ใส่ในช่วงงานพิธีสำคัญนะคะในพิธีกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นพิธีศพพิธีเสนเรือนพิธีขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ อืม
นะคะชุดทั้งสองชุดสามารถที่จะใช้งานได้สองด้านอันนี้คือทุกๆพิธีกรรมเราจะใส่ด้านนี้ทั้งหมดนะคะแต่ทั้งคู่ไหนลองเปิดด้านในให้ดูหน่อยนะคะ
เอาด้านในก็จะมีลาย
ท่าน ใช่ด้านในมีลายสวยงาม
อีกแบบหนึ่ง
ตลอดทั้งตัวเลยนะคะอันนี้
ค่ะ
ค่ะลวดลายมากกว่านะคะ
อืม
แต่ด้านในเนี่ยเราจะไม่ใส่นะคะเราจะเอาด้านในนี้ไว้เฉพาะคลุมโลงศพ ในกรณีที่ไทยทรงดำเสียชีวิต
อ๋อ
อย่างเดียวเท่านั้นก็คือเวลาไทยทรงดำเสียชีวิตนะคะเราก็ใส่ศพก็ใส่ในโลงศพปกติแต่บนโลงศพถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นแค่โลงศพธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ไทยทรงดำเราต้องนำเสื้อฮีเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายก็ได้โดยกลับด้านที่มีสีสันมากๆเนี่ยค่ะปกคลุมบนโลงศพ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าชุดนี้นะเป็นชุดที่ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นชุดที่ เป็น ชุดประจำที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยทรงดำได้เด่นชัดที่สุดนะคะถ้าเราได้คุมปฏิบัติเช่นนี้เราถือว่าจะได้ไปเฝ้าพญาแถนคือเทวดาที่เราเคารพและบูชา
อืม ค่ะ ค่ะถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าเสื้อผ้านี่เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆของวิถีชีวิตชาวไทยทรงดำ
ใช่ค่ะ
ในทุกๆขั้นตอนของชีวิตเกิดจนถึงตายเลยจริงๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าเป็นไทยทรงดำทรงดำทุกๆช่วงทุกๆขั้นตอนทุกๆแบบทุกชุดจริงๆค่ะ